ตอนนี้ตีสี่ครึ่งนะคะพี่ๆเราก็ลุกขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะต้มกาแฟ เราจะไปจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะทุกคนนี่เด็กๆก็พร้อมนะคะเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะพี่ๆนี่ตีสี่ครึ่งแล
แม่เราไป้ตรงไหนอ่ะ
ว
มันไกลไหม
ห้องน้ำไงคะห้องน้ำไง ไปห้องน้ำก่อนค่ะ
อาบน้ำไหม
บอบออาบมันหนาวค่อยอาบตอนสีเมื่อ นะคะต้มกาแฟนะคะตอนนี้ประมาณ น่าจะไม่ถึงตีห้า ต้มกาแฟนะจะเอาน้ำร้อนก่อนหม้อเราเหมือนเดิม หม้ออเนกประสงค์ของเรา จัดไปเลยสองซองนะจ๊ะพี่ๆนี่ ตอนนี้ทีมงานพร้อมนะจ๊ะเดี๋ยวกินกาแฟแล้วก็ไปนะคะ ยังกินอยู่เลย เติมพลังก่อนออกเดินทางค่ะพี่เขาจะเดินยางไปละ อ่าเดี๋ยวกินก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดินไป ตอนนี้เรากินกาแฟนะทุกคน
แม่
โอเค
พ่อหมดยัง
ตอนนี้ตีห้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนะคะหนนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปไม่ทันบาย อันนี้หนูจะถ่ายไปแค่นิดเดียวนะคะทุกคนระหว่างทางเพราะมันมืดมองไม่เห็นวิวเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกันนะคะนี่ คนเริ่มเดินใช่ล่ะ คนเริ่มคนเริ่มมาเหมือนกันนะคะพี่ๆนี่ โอเค เราก็จะเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่เพราะว่ามันเดินออกแปดร้อยเมตรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไม่ไปไม่ทันนะโน่นพระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้วหรือเปล่า โอเค เป็นยังไงบ้างคุณเปาคะ
หนาว
หนาวไหมคะ
หนาว
คุณตื่นเต้นไหมที่คุณมาดูพระอาทิตย์ขึ้นครั้งแรก
หัวใจเต้นตามตามตาม
พระเจ้าคือเต้นแห้งเลย แสดงว่าคุณไม่เคยตื่นขึ้นท่านพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมันบอ
เฮ้ย
อันนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครก่อนตาดุลนะเนี่ย โอเคบาย โอ้ย
แบบสักโอ้ย
เขาเขาเสื่อมเลย ทุกคนหนวดบรรยากาศแบบนี้นะคะเป้าเป้าบนข้าง นี่ ไปไปคนเยอะนะคะพี่พี่
โอ้ย
ตอนนี้มากับเด็กอัญชันนะคะพี่พี่ นี่เด็กน้อยแล้วก็คนเยอะมากค่ะไป เป็นวิวตอนนี้นะคะพี่พี่ โอ้ย นี่ โอ้ลมดีมาก ตอนอยู่บ้านเราตื่นเจ็ดโมงนะทุกคนแปดโมง อันนี้ตื่นตีสี่ ไป เนี่ยค่ะทุกคนวิวพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะกำลังเริ่มแดงๆนะคะพี่ๆไม่แน่ใจว่าขึ้นทางไหน นี่วิวเป็นทะเลหมอกนะคะ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูว่าตอนเช้าจะมีหมอกเยอะไหมนะคะพี่ เนี่ยคนเขาก็เริ่มไปออกันอยู่ตรงนั้นนะคะเขาจะมีป้ายบอกนะผาชนะไดอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากเดี๋ยว คอยดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะโอ้น่าจะเป็นแดงๆอยู่ทางนู้นแหละ เนี่ยค่ะทีมงานนี้นะคะทุกคน
เล่นมากครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะตอนนี้เวลาน่าจะประมาณเกือบหกโมงแล้วนะคะ แต่วันนั้นพระอาทิตย์ขึ้นประมาณตีห้าห้าสิบเอ็ดค่ะคือมีเริ่มมีแสงแล้ว นะคะนี่บรรยากาศวิวดีมากๆนะคะพี่ๆลมเย็นๆลมวีๆนะจ๊ะช่วงนี้ อาจจะไม่มีเสียงหน่อยนะคะเพราะว่าลมแรงมากนะคะพี่ๆหนูตัดเสียงไปนะดูบรรยากาศได้เลยนะคะ ที่นี่ผาชนะไดนะคะอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่เราก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะคะพี่ๆกับบรรยากาศเย็นๆวิวดีๆนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะทุกคนมีแสงสีทองอร่ามขึ้นมาแล้ว ใครจะมาก็ดูเวลาขึ้นเวลาลงดีๆนะคะ จะได้แพลนมาถูกนะคะพี่ๆหนูไปกลับประมาณสามร้อยกว่าโลนะคะพี่ๆหรือว่าตอนมาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าโลนะคะมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวของเราได้มาดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะคะ มากับคุณปู่บัดดี้นะคะรถตู้บัดดี้รถนอนรถแคมป์รถทุกอย่างของเราจ้า
วันให้ใจเอา
นี่ค่ะโผล่แล้วโผล่แล้ว โอ้
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาแล้วจ้า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่
จัง ก็จัง
ตอนนี้อยู่ผาชนะไดนะคะพี่ๆนี่ นะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน นี่ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามนะคะทุกคน ปกติตื่นแปดโมงค่ะ ตอนนี้ตื่นตีสี่ โอ้สวยมาก คุ้มค่าที่ได้มานะคะพี่ๆครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่ใกล้มากเลย
ขึ้นแล้ว
ได้
อันนี้ก็เป็นรูปบรรยากาศนะคะ ที่เราไปดูพระอาทิตย์นะคะ ทุกคนนี่เซลฟี่เด่นหน่อยนะคะ พอได้ว่าเออเราก็ได้ไปนะนะคะนี่ ถ่ายรูปกับป้ายผาชนะไดด้วยนะคะ
นะคะ ตอนนี้คือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะพี่ๆวิวดีมากนะคะ
วันนี้คือลมแรงมากๆนะคะพี่ๆนะ
ที่นี่ผาชะนะไดนะคะลมแรงมาก นี่คนเยอะมากค่ะวันนี้ วิวดีมากๆเลย คนก็เยอะมากๆเลย โอ้ลม ลมแรงมาก ลมแรงมากเลยค่ะพี่ๆอ้าวจีวรบินไปแล้วจะบงเขียว ฝั่งโน้นน่าจะเป็นสปปลาวนะคะพี่ๆนี่ วิวหมู่บ้าน พระอาทิตย์ขึ้นนะจ๊ะทุกคนลมเย็นมาก อากาศดีค่ะไม่ร้อนเลยเย็นมาก นี่กับเด็กน้อยนะจ๊ะ โอ้ลมดีมากทุกคนหนูผาอะไรไม่รู้สวยมากหนู คุณอาจารย์อย่าไปอยู่ใกล้
ไป
เนี่ยประมาณเจ็ดโมงแล้วนะคะพี่ๆเนี่ย เรามาจากชมพระอาทิตย์เราก็ มาเก็บของนะคะ นี่ ของเราก็จะประมาณนี้เรานอนอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ กับข้าวเช้านี้ข้าวผัดนะคะทุกคนนี่ นี่กินง่ายๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ กลับ กินไปก่อนนะจ๊ะ
อยากไปเล่นน้ำ
นี่ เราจะกินข้าวกันก่อนนะคะพี่ๆเราจะได้เตรียมของเก็บก่อนนะคะ
แล้วก็ไปเล่นน้ำ
เนี่ยทุกคนกำลังจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่น้ำตกแถวทางกลับบ้านนะคะพี่ๆเพราะว่าตอนแรกจะเล่นที่นี่เดี๋ยวกลัวเวลาไม่ทันเดี๋ยวกลัวเวลาจะได้ลงอีกรอบนึงคือบ่ายสองมันนานไปเดี๋ยวเราไปหาเล่นน้ำตกข้างหน้านะคะพี่น้ำตกมีน้ำตกอะไรสร้อยสวรรค์อะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะคะพี่ๆนี่ โอเค คุณปู่พร้อมเดินทางนะคะทริปหน้าอาจจะมีหมูกระทะมาทริปนี้เราไม่ได้มีอะไรมากินไข่กับปลากระป๋องแทน โอเคโอเค เนี่ยเขาก็จะมีคนมาตั้ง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 นะคะพี่นี่ นะคะแวะประมาณนี้นะคะจุดแวะเที่ยว
ขากลับนะคะ ทุกคนก่อนที่จะลงเขานะคะ เราก็แวะถ้ำปาฏิหาริย์นะคะ พี่ๆเขาจะอยู่ทาง ถ้าเราลงมาจากผาชนะไดจะอยู่ทางขวามือนะคะ เขาเรียกว่าพุทธอุทยานอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเรียกถ้ำปาฏิหาริย์นะคะ พี่ๆนี่ เราก็จะขี่รถนะคะ ตึงนึงตึงนึงตึงนึงกันมานะคะ พี่ๆนี่ ทางก็จะแบบว่าต่างระดับนิดนึงนะคะ พี่ๆค่อยๆมาก็ได้เด้อ
นี่ตอนนี้หนูก็จะลงไปที่ใต้ถ้ำปาฏิหาริย์นะคะพี่ๆนะ แต่ว่าหนูน่าจะกด slow มันสิซ่าเนี่ย พอลงไปมันจะเป็น slow motion ตืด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 ลงไปเลยนะคะเดี๋ยวหนูอาจจะนี้หนูก็จะตัดออกนะคะเนี่ย แล้วก็ลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ นี่ slow ไปหอดพูนจะหอดทางลุมผลละทุกคนเอ้ย เนี่ยค่ะข้างๆเขาก็งามเลยค่ะนี่บอกเป็นลายพญานาคแบบงามเลยพญานาคตัวใหญ่มากนะคะ ขึ้นลงมา ขึ้นมาจากถ้ำนะคะพี่ๆนี่ถ้ำปาฏิหาริย์นะคะ พี่ๆอย่าลืมแวะไปเด้อเนี่ยค่ะ พอลงมาจาก ผาชะนะไดก็อย่าลืมแวะนะคะ มีโอกาสนิดนึงก็แวะได้เลย นะคะเราก็เดินลงตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้หนูคือรีภาพให้มันเร็วขึ้นนะคะ ทุกคนเพราะว่ามัน มันถ่าย slow motion <laughs> อาจจะกดผิดด้วยจังไดนะคะ ทุกคนนี่แวบแรกถึงลงไปหนูหนูกลัวค่ะหนูเป็นคนที่กลัวความมืดเป็นคนที่ย่านแบบเอียงที่มันทึบๆมันสิไหม ขนคิงลูกบาบๆนะคะ ลงไปแล้วข้างล่างนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปดูตรงที่มันแจ้งๆสว่างกว่านี้นะคะ
นะคะ เป็นทางเข้านะคะ แล้วก็เป็นถ้ำ นะคะ เป็นพระนอนนะคะ องค์ข้างล่าง อย่าไปอันนี้จับของเพิ่นอย่าไปจับของเพิ่น
อันนี้ งูเห่า อุ้ย ขอทักมา
เนี่ยค่ะทุกคน นี่ทางที่เพิ่นมาครับอันนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่
เนี่ยค่ะ มาสักการะเอียงสิไปค่ะเป็นความเชื่อเนาะ แต่ว่าถ้ำแบบอันนี้มากค่ะทุกคน
ใหญ่ดี ใหญ่ไปถึงนู่นเลย
ตอนแรกเดินออกเข้ามาหายใจไม่ออกค่ะทุกคนเนี่ยไปดูตรงนี้หายใจออกมันอาจจะเป็นแบบทางอากาศทางน้ำเนาะ
ได้นะ
พญานาคสวยมากค่ะ เนี่ย ทางพญานาคใหญ่มากแล้วก็ขึ้นไปคือสวยมากตอนแรกหนูลงมาหนูไม่กล้าลงทุกคนหนูกลัว เมื่อความรู้สึกว่าเป็นจังไดดอกว่าบ่ถือกอะ ลงมามันใหญ่มากนะคะนี่
โอ้ยมานี่ก็
ได้มีโอกาสที่ได้มานะคะลูกหลานได้มีโอกาสมาให้โศกให้มานก็เก่าเด้อ เลขบ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกให้ได้ขายของดี เอ้ากบมันมาอยู่ตรงไหนเนี่ยกบไหนเจ็ดหน่อย เนี่ยทุกคนมันเป็นน้ำที่มันหยดลงมาในหินตึ้ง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  นี่เพราะเอิญน้ำหย่อยเนาะ น้ำหยดน้ำหย่อยจะเป็นหูมันจะให้บอล น้ำหยดทุกวันหินยังก่อนเข้ามานะคะ เนี่ยพญานาคลายเพิ่นงามมาสัน นะคะขึ้นมาแล้ว
แสงสว่าง สวย
นะคะมีโอกาสก็มาได้นะคะพี่มาทำบุญได้นะคะ วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกบ่
ใช่
ยี่สิบห้ายี่สิบหกตุลาปีหกแปดนี้นะคะที่วัดเขาจะมีงานบุญกฐินนะคะพี่ๆใครอยู่แถวนี้อยากมาร่วมทำบุญก็มาได้นะคะ
เนี่ยค่ะ
ลืม
บรรยากาศวัดบรรยากาศของวัดนะคะร่มรื่นมากนะคะพี่ๆ แถวนี้ ร้อนมาก หลวงปู่มั่น อันนี้น่าจะชื่อวัดถ้ำปาฏิหาริย์หรือเปล่านะคะพี่มีโอกาสก็มาได้นะคะ ทางขึ้นผาชนะไดนี่นะคะทุกคน มาได้นะคะ จะมีเจดีย์มหาเจดีย์ใหญ่นะคะพี่แล้วก็ มี พระพุทธรูปนะคะน่าจะสามองค์ใหญ่ๆหน่อย เป็นแบบพลานหินเลยนะคะพี่ๆนี่ นี่ค่ะมีอนุสาวรีย์ด้วย ไม่รู้เข้าไปดู ข้างในหรือเปล่า นี่ค่ะเป็นวิหารพระแก้วมรกตหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหนูมาครั้งแรก นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเอารองเท้ามาให้ก่อน นะคะ พระแก้วมรกตนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนกลับแล้วกลับแล้วแน่
ครับ ไปเล่นน้ำตกสวัสดิ์
โอเค ไปที่อื่นต่อนะจ๊ะพี่พี่ลงมาเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เราจะไปน้ำตกแสงจันทร์นะคะพี่พี่ออกมาจากตรงผาชนะไดประมาณเก้ากิโลนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดูน้ำตกก่อนนะคะพี่พี่ เนี่ยค่ะถึงแล้วน้ำตกแสงจันทร์นะคะพี่พี่เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะคะ น้ำตกลงรูค่ะทุกคน น้ำตกลงรูน้ำตกแสงจันทร์นะคะ ขากลับก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะถึงแล้วค่ะน้ำตกลงรูน้ำตกแสงจันทร์นะคะพี่ๆนี่ ตอนนี้เขตน้ำลึกนะคะยังยังยังรอก่อน เนี่ยน้ำตกลงรู สวยมากๆเลยค่ะพี่ๆแวะมาดูนะคะ แน่เราเดินทางกลับเลยนะคะพี่ๆเที่ยวน้ำตกก็เดินทางกลับบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่รู้จะแวะที่ไหนอีกนะคะพี่ๆแน่
เซเว่น
ไปเลยถึงบ้านอย่างสวัสดีภาพนะคะทุกคนพร้อมเรื่องราวมากมาย ในทริปนี้นะคะทุกคนโอ้ย ปสิวาแนวใด ขอบคุณที่กลับบ้านกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว